สวัสดี เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับโหราพยากรณ์สิบสองลัคนาราศี ก่อนรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการพัฒนา ช่องโหรชี้เหตุให้มีคุณภาพที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ลัคนาราศีกรกฎนะครับด้านดีนะก็เรื่องของการงานก่อนนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ต้องล้างหน้ากระดานนะครับเพื่อ สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของทุกๆปีนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไข การงานเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่แตกต่างจากทุกปีเพราะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย มีดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายความเจริญดาวประธานฝ่ายความดีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ รออยู่นะคุ้มครองอยู่ที่ภพกัมมะนะเขาเรียกว่าจุดจอมฟ้าจุดที่มีกำลังถึงแม้จะมีปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะยังได้รับ การช่วยเหลือได้รับความคุ้มครองนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงกุศลผลบุญคุณงามความดีที่กระทำมา วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย จะมีดาวพุธนะครับ เจ้าภพสหัชชะ และภพวินาศนะยกย้ายเข้าสู่ภพปุตตะแก่ชาวลัคนาราศีกรกฎส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเข้าไปติดต่อเข้าไปประสาน ไม่ว่าจะเรื่องของบริวารเรื่องของลูกน้อง สำหรับเจ้าขององค์กรเนี่ยเป็นจังหวะที่มีโอกาสที่จะได้รับ ลูกน้องใหม่ๆมีการปรับปรุงองค์กรปรับปรุง บ้านช่องปรับปรุงสิ่งใหม่ๆนะครับสถานที่โต๊ะทำงานเอ่ย หน้าร้านเอ่ยตรงนี้ เพื่อสิ่งที่ดีที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ วันที่สามพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวศุกร์เจ้าภพพันธุ และลาภะ ครูพระศุกร์เนี่ยเป็นครูแห่ง ความสวยงามความวิจิตร พลังงานดึงดูดนะยกย้ายเข้าสู่ราศีกันภพสหัชชะ ตรงนี้เนี่ยได้ได้กฎเกณฑ์พิเศษนะครับกฎเกณฑ์พิเศษคือปฐมเกณฑ์เดี๋ยวว่าว่ากันต่อนะครับ ส่งผลเรื่องของ connection นะได้โชคได้ลาภจากการพบปะการเข้าสังคมพบเพื่อนฝูง รวมไปถึงตรงนี้ถ้าเป็นงานที่มีความเสน่หาให้คุณมากอ่าที่ที่ต้องใช้เสน่ห์ดึงดูดใช้ความสวยความงามเข้าไป มีผลต่อการตัดสินใจตรงนี้ ดีมากๆสำหรับลัคนากรกฎนะครับ นอกจากนี้งานที่มีความโดดเด่นเนี่ยก็จะเป็นงานในลักษณะของความสวยงาม งานที่ปานีตนะใช้ความปานีตความละเอียดของหรูหราในหน้าเซลล์ขายของต่างๆเนี่ยโดดเด่นมากๆส่วนดาวปฐมเกณฑ์ที่เป็นกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เนี่ย ก็ให้คุณในเรื่องของการเป็นที่รัก เป็นที่รักแก่คนทั้งหลายเป็นที่รักแก่ผู้พบเห็น รวมไปถึงสำหรับคนรักจังหวะนี้ จะอ้อนขอของขวัญ ขอสิ่งที่อยากได้ก็ต้องตอนนี้แหละเป็นเป็นจังหวะที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับสำเร็จสูง เข้าสู่วันที่สี่พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเกศนะเลขเก้านะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภพราภะเป็นภพของ เงินตราเป็นภพของ สิ่งพึงปรารถนาเกียรติยศโชคฟุกฟุกอ่าเทวดาเนี่ยจะเข้ามาสถิตมาให้โชคมาให้ลาภมาให้เงินให้ทองให้ของมีค่าลักษณะถ้าเราเดินทางไปพบจะพบเจอเนี่ยถ้าเป็นเทวดาผู้หญิง ลักษณะสวยงามดังนางพญาเนี่ยให้ ขอพรท่านได้นะครับ แล้วยิ่งถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดเนี่ยณปัจจุบันทำกรรมดีนะต่อเนื่องช่วยเหลือ ไม่ว่าจะ เพื่อนฝูงด้วยกันช่วยเหลือสรรพสัตว์เกื้อกูลธรรมชาติตรงนี้เนี่ยเทวดาครูบาอาจารย์ สนับสนุนผลักดันให้สำเร็จ ลุล่วงนะสิ่งที่พึงปรารถนาเนี่ยทุกประการนะครับ วันที่สิบห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวอังคาร เจ้าภพกัมมะการงานกิจธรรมสิ่งที่ตั้งใจ ภพปุตตะปุตตะคือการแข่งขัน ยกย้ายเข้าสู่ ภพปุตตะเป็นภพตัวเองได้มาตรฐานเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีส่งผลในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรง ส่งผลด้านดีเนี่ย ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเข้าไปวางระบบการงานเปลี่ยนแปลงพัฒนาหากใครมีปัญหาลูกน้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับให้วางจิตเข้าใจนะมีภพต้องมีจากเป็นธรรมดาของโลก ต้อนรับสิ่งใหม่ๆเราอาจจะพบเจอลูกน้องที่มีศักยภาพที่ดีกว่าเดิม ด้านโชคลาภเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชค แต่เงินที่เข้ามาเนี่ยลักษณะของดาวอังคารเป็นลมนะเพราะฉะนั้นปุ๊บเข้ามาปุ๊บปั๊บฉับพลันออกปุ๊บปั๊บฉับพลันเช่นเดียวกัน วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวอาทิตย์เลขหนึ่งเจ้าภพกดุมภะซึ่งเป็นเรือนแห่งการกักเก็บ เรือนของเงินทรัพย์สินต่างๆยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกภพปุตตะตรงนี้ เป็นพินทุนะครับพินทุเนี่ยหมายถึง มีจุดจุดร้าวเหมือนถ้าเปรียบเหมือนแก้วที่มันร้าวมันมี ถ้ามีน้ำเนี่ยน้ำก็ซึม ไหลออกมาได้ส่งผลอย่างไรส่งผลให้ จับจ่ายนะเงินมันออกต้องต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่บริวารคนใต้ปกครองอาจจะป่วยไข้แล้วก็เรื่องถึงเราตรงนี้ก็ ให้จับจ่ายออกไปส่วนตรงไหนผุพังให้ออกเป็นในทิศทางที่เป็นประโยชน์ตรงนี้เป็นจังหวะออกถ่ายเทออกไปนะครับเดี๋ยวหลังวันที่สิบแปดธันวาคมเนี่ย ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟจะเข้าบ้านครูนะครูไฟตรงนี้เป็นคู่มิตรใหญ่จะส่งผลให้ เงินนะเงินที่เราจับจ่ายออกไปเนี่ยมันจะไหลกลับมานะเราไหลแบบดังคู่มิตรเข้ามาง่ายๆนะครับก็จะรุ่งโรจน์เข้าสู่เดือนธันวาคมไป ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ด้วยดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ เลข สามหนึ่งหนึ่งสาม เนี่ย ยกย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ เป็นพินทุ เป็นจุดอ่อน เป็นจุดร้าว เป็นจุดแห่งปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย บริวารนะครับ คนใต้ปกครองเนี่ยจะนำปัญหามา จุกจิกนะ หมดเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็ ก็มีเกิดขึ้นมาอีก รวมไปถึงถ้า องค์กรเราเนี่ยมันมีลูกน้องบริหารคนเยอะ มาลูกน้องนำปัญหามาให้ไม่พอ บางคนมีอาจจะขอกลับบ้าน ลาออก ตรงนี้ก็ อาจจะทำให้เรารู้สึก เครียดกังวลใจได้นะครับ รวมไปถึงการลงทุนเนี่ย อย่าเชื่อใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ให้ฟังหูไว้หู พิจารณาให้ถี่ถ้วน อย่าลงทุนปุบปับฉับพลัน เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะแม้จะเป็นเกษตราธิบดีก็จริงนะครับ แต่ว่า มันมีจุดพินทุ แล้วก็ธาตุเนี่ยมันเป็นธาตุลม เพราะฉะนั้นมันจะ เข้าไวออกไวนะ บางทีถือไว้วันหนึ่งหายหมดเลยเนี่ย ต้องต้องระวังนะครับ ถ้ามันเป็นเงินลงทุนที่ มันรวดเร็ว มันผันผวน ตรงนี้ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน ด้านด้านอารมณ์เนี่ยจะเป็นจังหวะที่มีความกังวลใจ เศร้าหมอง รู้สึกท้อแท้นะ อารมณ์สวิง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง สำหรับในช่วงเดือนพฤศจิกายน ด้านสุขภาพ ระมัดระวังโรคทางน้ำนะครับ ท้องเสีย ปวดท้อง ผด ภูมิแพ้ รวมไปถึงระบบสืบพันธุ์ ระบบธาตุในร่างกาย ร้อนใน เส้นเอ็น ลมติดขัด ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว แนวทางการแก้ไข มันระลึกรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆ ถ้าเป็นไปได้ไม่จมกับความคิด แต่ว่าโดยธรรมชาติเราอะจิตมันจะไหลไปคิดนะครับ เพราะฉะนั้นให้ให้เปรียบเหมือนชักเขย่อนะ คิดปล่อยมันคิดไป แต่ว่า สติกลับมาเมื่อไหร่ให้ดึง ดึงมาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง ให้มันตัดกระบวนการปรุง ไม่ให้มันปรุง ปรุงในความคิดไปลึกเกินไป เวลาเราปรุงมากๆเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีตัดกระแสความคิดเนี่ยก็รู้เนื้อรู้ตัว บางทีกำมือเนี่ยให้มันรู้สึก อ่ะ มันก็จะตัดกระบวนการความคิด เดินเหินให้รู้สึกเต็มฝ่าเท้า รู้สึกถึง อ่า ขาข้างซ้ายข้างขวา ตรงนี้มันจะตัดกระบวนการ ทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ มันจะทำให้เราไม่จมอยู่ในกับความคิด หรือบางคนจะใช้ในเรื่องของการสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้จิตใจเนี่ยไม่สายไม่จม หรือถ้าไม่ชอบอีกนะ มีอ่ะไปผ่อนคลายก็ได้อ่ะไปนวด ไป อ่ะดมกลิ่นสมุนไพรให้มันรู้สึกผ่อนคลายบ้างในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ส่วนด้านการสร้างบารมีเนี่ยเสริมกำลังดาวประจำตัว ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นดาวพระจันทร์ก็คือเลขสอง ดาวจันทร์เนี่ยสร้างจากนางฟ้า เพราะฉะนั้น ลักษณะการสร้างกุศลที่เป็นประโยชน์ที่สุดเสริมกำลังตัวเนี่ยก็คือการเจริญเมตตานะเป็นผู้ให้ ให้ด้วยหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือเขาจริงๆนะครับ แจกข้าว แจกน้ำ แจกอาหาร หรือเราไปวัดให้อาหารสัตว์น้ำ ให้อาหารปลา สร้างกุศลเกี่ยวกับผู้หญิงบ้านพักสตรีฉุกเฉินพวก เสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือ อุปกรณ์ที่ผู้หญิงที่ที่จำเป็นของผู้หญิงอย่างเช่นผ้าอนามัยนะครับ ชุดชั้นในนะก็เอาไปสมทบไปช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งกันและกัน การทำทานเนี่ยให้ทำตามความเหมาะสมไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นสุดท้ายนี้ขอให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎไม่มากก็น้อย ขอให้เป็นแนวทางเป็นแผนที่ให้เพื่อนๆได้พินิจพิจารณาหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วย โชคดีมีชัยขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านเจริญรุ่งเรือง ส่งท้ายปียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ